โอ้ พ่อใหญ่ทองใบสิตื่นรถลาก อุ้ยอุ้ย ปู่หันมามอง ปู่หันมามองด้วย รถอะไรแวบๆ วับๆ รถอะไรแวบๆ วับๆ ว่าซั่นว่า โอ้ย ลูกน้องข่อยก็กินกล้วยเหมือนที่จากลูกข่อยละพี่ เออ ยาวเลย ยาวเลย โอ้โห เออ เทพี โอ้ โอ้โห โอ้โห รถลากรู้จักถอยด้วยนะ มีเกียร์ถอยด้วยครับ มีเกียร์ถอยด้วย สนุกไหมเกื้อ <laughs> ออกตัวแต่ละทีข้าวหอมตกใจ ไปแล้วครับ แม่สบายใจนั่งกินกล้วยไปกับช้างเลย โอ้โห น้ำมัน ข้าวหอมบอกกินน้ำมันเติมพลังก่อน ข้าวหอมบอกเติมพลังก่อน โอ้โห กินกล้วยเหมือนน้องดาวเลย น้ำมันดาวนะน่า กินน้ำมันดาวนะ ครับ รถลากถอยครับ เตรียมตัวกลับบ้านครับ ถอย ถอยลูกถอย ถอย ถอยลูกถอย กลับบ้านครับ ถอยครับ ถอย ถอยลูกถอย ยาวเลย ยาวเลย โอ้โห เออ เทพี โอ้ โอ้โห โอ้โห รถลากรู้จักถอยด้วยนะ มีเกียร์ถอยด้วยครับ มีเกียร์ถอยด้วย สนุกไหมเกื้อ นิ่มไหมลูก ต่อไปต้องขอเงินกับยายไพมาจ้างขี่เด้อ เป็นค่าน้ำมันให้น้องดาวเด้อ อ่ะ เลี้ยว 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 จับดีๆ ลูก ไม่เป็นไร จับดีๆ เออ จับดีๆ เออ โอ้ย เก่งจังเลย โอ้โห คนลากก็เก่ง คนนั่งก็น่ารัก โอ้โห สวยมากเลย เดี๋ยวเขาจะเลี้ยวตรงนี้ ไปเลย โอ้โห บายบายด้วย บายบายด้วย โอ้ เฮ้ย คือดึงดา <laughs> นั่งดีๆ จับดีๆ <laughs> พอเล่น เออ จับดีๆ เออ จับดีๆ ลูก จับดีๆ ไม่เป็นไร จับดีๆ ลูก ไม่เป็นไร ยายดูอยู่ จับดีๆ โอ้โห โอ้โห เก่งจังเลย จับดีๆ ลูก จับดีๆ เออ โอ้ เกื้อจับอย่างดีเลยอ่ะ โอ้โห รถนำเที่ยวนะคะ รถนำเที่ยว โอ้โห สนุกไหม สนุก เอาขอบคุณน้องดาวก่อนที่ให้ขี่ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ โอ้ จะให้ค่าน้ำมันด้วย เกื้อจะให้ค่าน้ำมันด้วย เป็นกล้วยน้องดาว โอ้โห ไม่น่าเชื่อครับ เด็กติดใจ เด็กติดใจ <laughs> เด็กติดใจครับ เด็กติดใจ โอ้โห ไปเลยครับ โอ้โห จับดีๆนะน้องเกื้อ ข้าวหอมด้วยน้องดาวบอกจับดีๆนะครับ
จับดีๆจับดีๆ
พี่เซเว่นไปเป็นเพื่อนอยู่จับดีๆลูก พ่อ
จะอยู่เป็นเพื่อนน้องเอ้า เป็นอยู่เป็นเพื่อนน้อง
นั่งตรงนั้นได้ไหมล่ะ
โอเคเลย
ได้ไหม
ไม่ นั่งกับน้องเลย
นั่งกับน้องเลย
น้องเลยนั่งตรงกลางน้องไปจับน้องด้วยจับน้องด้วย
จับน้องเกื้อด้วย
นั่งตรงกลาง
อ่ะข้าวหอม
ถ้ารถไม่มีน้ำหนักรถใส่เบานะมันจะเหมือนกระชากรถเข็น มันไม่ balance ไง
ยังไงพี่เซเว่นนั่งน้ำ
เกื้อลุกขึ้นก่อนให้พี่เซเว่นนั่งด้วย เออนั่นแหละมัน balance แล้วจะเดินได้ทีนี้ไป โอเค โอ้ยออกตัวแต่ละทีข้าวหอมตกใจ ไปแล้วครับ โอ้โห มีบริการด้วยครับมีบริการพิเศษด้วย พ่อเจ๊กเป็นบริการ
แม่ไปติดตามตอนเส้นทาง ก่อนกลับบ้านไปบ้านที่
โอเค แม่สบายใจนั่งกินกล้วยไปกับช้างเลยโอ้น้ำมันข้าวหอมบอกกินน้ำมันเติมพลังก่อนข้าวหอมบอกเติมพลังก่อนโอ้โหกินกล้วยเหมือนน้องดาวเลย น้ำมันดาวนะน่ากินน้ำมันดาวนะน่า อร่อยไหมคะโอ้โหกล้วยน้องดาวหวาน โอเค ตอนนี้นะคะเราเดินทางมาถึงบ้านพี่เลิศรักนะคะเตรียมจะถึงบ้านแล้ว ถึงบ้านแล้วอุ้ยมาเจอคุณตาทองใบด้วยโอ้โห นี้เรามาเจอคุณตาทองใบด้วยค่ะ ตาทองใบมาอยู่ที่บ้านพี่เลิศรักนะคะ มาเยี่ยมหลานๆที่ซุ้มบัวบานนะคะ โอ้โหโอ้รถมาแต่ทางไหนเพิ่นมา พญายรุ่นรถมาอยู่สายบ่เห็นสร้างจูงตี รถสร้างนี่บ่แม่นรถมา สร้างจูงเนาะบ่แม่นมาจูง โอ้พญายทองใบสิตื่นรถลาก อุ้ยอุ้ยปู่หันมามองปู่หันมามองด้วยรถอะไรแวบแวบปั๊บปั๊บรถอะไรแวบแวบปั๊บปั๊บประสันว่า โอ้ยลูกน้องข่อยก็กินกล้วยเหมือนที่จากลูกข่อยละพี่ โอ้ยแสบแห้งกล้วยสร้าง <laughs> โอ้เนาะ แสบหลายแสบหลายประสันว่า bye bye ด้วยข้าวหอม bye bye ด้วย bye bye <laughs> ม่วนคักห้องอยากขี้นะ อ่า
แอบไปพี่แอบไปพี่นะ
จับดีๆลูกจับดีๆจับดีๆเอาเย่โอ้จับดีๆ
ไปใส่หลอกทางนั้นบ่มีลมเลยสูบลมอีกข้างบนอีก ไปใส่มันลม
ลมมันอ่อนๆน้อยๆมันบอพระเจ็ด โอเคโอ้สนุกกันใหญ่เลยเด็กๆ วันนี้ต้องเติมน้ำมันบอกแม่แม่ FC ต้องเติมข้าวน้ำมันให้น้องดาวเยอะๆนะ
เอาไปหาตัวปล่อยเก็บไปนี่ เอ๊ะ มาไปปล่อยเอาเอาเลยเอา เดี๋ยวนะ เก็บเอา ยิ้มแล้ว
ป่านนี้เขาเปิดโรงเรียนแล้วมั้งโรงเรียนของเราน่าอยู่ FC ใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่สุขสนพวกเราทุกคนชอบมาโรงเรียน โรงเรียนพุ่นชอบบ่ชอบเด็กหน่อยก็มาสู้มือ <laughs> สอบบ่สอบเด็กหน่อยก็มาสู้มือด้วยเฉพาะข้าวหอมจอมซน อร่อยไหมให้พี่เซเว่นปอกให้ โอ้โหสุดยอดครับสุดยอด ไอเดียเจ๋งมากเลย ไปแล้วครับ โอ้ โอ้ยชอบเฟิร์กในบบังตะลุก
ไม่นักเขาหอมหมอรถยางอ่อน
เออนะเขาหอมแต่แล้วนี่ <laughs> รถยางอ่อนนี่ โรงเรียนของเราน่ะอยู่เฮ้ย FC ร้องด้วยร้องด้วย เซเว่นพาน้องร้องด้วยเอาไหม โรงเรียนของเราน่ะอยู่ FC ใจดีทุกคน
เด็กๆก็ไม่
เด็กๆก็ไม่ซุกซน
พวกเราทุกคนชอบ
ชอบมาโรงเรียนอ่ะ
ชอบมาลง อะไร
ข้าวหอมมัวแต่กินกล้วยข้าวหอมไม่ร้องเลย อ้าวผมชื่อดาวมงคล ลาเลิงน่ารักสดใส เรียนรู้ฉลาดหัวไว <laughs> มาแต่ไปถวายเพล เอารถใส่เขากล้องไป โอ้โหใกล้ถึงบ้านแล้ว อร่อยไหมกล้วยน้องดาวอร่อยไหม ลูกชายใครเอ่ยเก่งจังเลย ลูกชายแม่แม่ FC ทำไมเก่งอย่างนี้ โอ้โห สุดยอดเลยครับ มีหมวกบังแดดด้วย
ลุมลุมลุมคือมันยากผม
ลุมลุมค่อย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 
โอ้ย
คอยลูกคอยลุมลุมคอยลูกคอย จับจับลูกจับหลานจับ เบ้ย เอ้ย กินกล้วยสบายใจเฉยเลย
ทางนี้มันลุมหลายบ่
ไปครับไป ไปครับไป จับดีๆนะครับ โอ้โหรถเบนซ์นะคะรถเบนซ์น้องดาวนะคะ ออกมาปุ๊บนะคะ ได้เป็นสายบุญเลย เจ็บตูดไหม <laughs> โอ้ยเจ้าเฟอร์รถจังได้ปะแนมหลุม ไปเลยครับไปเลยครับ
ตรงนั้นจะพอเลี้ยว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 
เลี้ยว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 
ไป
โอ้มันก็ม่วนเล็กหน่อยซะแล้วเนาะ
ไปโลด
ไปโค้งไปพุ่นโค้งไปหน้าบ้าน นะครับ ฮะ โอ้มิ่งอยากขี่เหรอเดี๋ยววันหลังให้แม่มิ่งขี่นะพี่ดาวเข็นนะ มิ่งอยากขี่มิ่งอยากขี่มิ่งอยากขี่ครับมิ่งอยากขี่ เอ้ยมิ่งอยากขี่ไว้ เลี้ยวเลี้ยวครับเลี้ยวครับ ตีโค้งไกลๆครับตีโค้งไกลๆมาครับมา พี่หลงพี่หลงก็มารับน้องด้วย เอ้ยมิ่งข้างหลังมิ่งมิ่งมิ่งข้างหลังมิ่งอยากขี่มิ่งอยากขี่ เลย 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 ไม่ใช่ไพ่เอ้ยเจ้าสิได้เอาเงินมาจ้างลูกเจ้าละบตาดนี่ บ่ยอมลงรถ <laughs> ถึงแล้วครับ ถึงบ้านแล้วครับเรียบร้อยอ้าวล่องมาอุ้มเด้อลูกให้ลูกมัน ขี่อีกไหมข้าวหอมโอ้ขี่เพื่อน <laughs> บัดนี้เจ้าต้องเอาแนวมาเอา ลงก่อนเดี๋ยววันหลังค่อยขี่ มวนเพิ่นจะแล้วอยากขี่อีกเพื่อนนะ มวน
ที่มันก็นี่มันก็
โอ้ยมันยังเจ็บเลยเอารถพ่วง กี้แน่ ร้านจะกี้แน่
อยู่ให้ขี้บ่ล่ะ
สนุกไหมคะ เดี๋ยวถามก่อน สนุกมากไหมคะ อยากขี่อีกไหม หันหน้ามาคุยกันดีๆ อยากขี่อีกไหมคะ อยากขี่อีก โอ้โห วันหลังหนูต้องหากล้วยนะ มาแลกกับน้องดาวนะ เป็นค่าน้ำมันโอเคไหม ขอบคุณค่ะก่อน ขอบคุณ โอ้โอ้ครับ โอ้โอ้ยหนุกหนุกว่าสันหนุกหนุกว่าสัน มา งั้นก็ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอบคุณค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ